สวัสดีค่ะ มาพบกับเกร็ดความรู้เรื่องโรคและยา by เภมายด์กันนะคะ วันนี้เรามาในเรื่องการล้างแผลที่ถูกต้องควรใช้น้ำเกลือหรือแอลกอฮอล์ เรามาเริ่มกันที่แอลกอฮอล์ใช้เช็ดรอบๆแผลเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรครอบๆแผลเข้าสู่แผล การล้างแผลด้วยแอลกอฮอล์จะทำให้เนื้อเยื่อบริเวณแผลระคายเคือง เพราะแอลกอฮอล์มีฤทธิ์ทำลายเนื้อเยื่อทำให้เกิดการระคายเคือง แสบร้อน และทำให้เนื้อตายทำให้แผลหายช้าและเกิดแผลเป็นในที่สุด มาต่อกันที่น้ำเกลือล้างแผล น้ำเกลือล้างแผลหรือโซเดียมคลอไรด์ 0.9% มีความเข้มข้นเท่ากับสารน้ำในร่างกาย ไม่ทำให้เกิดการระคายเคือง ไม่ไปทำลายเซลล์แผลหรือเนื้อเยื่อ จึงทำให้ไม่แสบแผล ดังนั้นหากเรามีแผลไม่ว่าจะเป็นแผลถลอก แผลมีดบาด แผลเลือดออกต่างๆ ควรล้างแผลด้วยน้ำเกลือ ไม่ควรใช้แอลกอฮอล์ล้างแผล ล้างแผลเสร็จควรจะใส่ยาฆ่าเชื้อไม่ว่าจะเป็นโพวิโดนไอโอดีนหรือทิงเจอร์ไอโอดีนเพื่อฆ่าเชื้อโรค ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนใช้ยาทุกครั้งนะคะ